เรามีกฎหมายเนาะ เราผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้เว้ากันดีๆแหละเนาะ
มาสามแม่ลูกค่ะ
เมื่อกี้มันก็โทรมานี่เพิ่นก็ไม่ได้โทรมาดอกน้าสาวโทรมา บอกกับน้าบ่าวแต่เพิ่นก็มาเว้านำนะแต่ว่าน้ำมนต์เราโทรไลน์มาหาข่อย แล้วลี่เพิ่นก็ย่างมาให้ใส่น้าบ่าว ก็ขอโทษแล้วยกหลานยกมือมาใส่เขาก็ ใจอ่อนนะพี่น้องว่าเป็นหยังเราเริ่มต้นไหมเจ้าก็เฮ็ดคลิปเจ้าไปมอๆแม่เด้อลูกหล่ะเพิ่นก็ยิ้มมาพี่น้อง บ่เป็นหยังดอกเพิ่นวัยรุ่นเนาะคือข่อยว่านั่นล่ะ น้าสาวมันโทรมาหาข่อยเพิ่นก็เลยย่างมาพอดีเพิ่นเลยย่างมาขอโทษในสายนะ มันเด็กหน่อยมันมีหยังดอกเนาะบางทีผู้ใหญ่เห็นมันเป็นภาพออกมาแบบนั้นนะคือยังมารุนแรงมันไม่รุนแรงหยังดอก
ตายตาย
อืม
มึงเอิ้นไทยมัน มึงสิยืนน่ะมึงทายนี่ เจ้าน้อยเจ้าน้อยเจ้าหน้าที่มาปลุกเบิด มือนี่แหละมือจบของมึงน่ะ
อืม
อ่ามึงเอาโทรศัพท์มามึงจะเรียนนี้ มึงเองมึงท้าทายมึงมาหามาไหม
มามามาออกมาข้างนอกกับเฮามา มาเจอมา
โอ้มึงมานี่นะ
บอบอบอ
โป๊กเป็นจังเลย ท้าทาย
มาเด้อค่ะปะลุงเด้อนี่เด้อคนทำไรคนจะมาทำร่างกายขิงเด้อ
มีเวลาไปยังคนได้ดอกเนาะ ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็บอกให้ไปเอิ้นล่ะแต่เพิ่นก็แบบ บอกยังไงล่ะ เพิ่นก็ยังเก่งใช่นะสาวนาบ่าวเก่งใส่ย่ายอยู่นะเพิ่นได้ไล่เพิ่นแล่นออกไปไอ้ที่เพิ่นเบิ่งอะนะ
มามาใครจะได้กินข้าวแดงมามามีไล่สดเลยมามา ค่ะมาเด้อค่ะ อ่าวิดีโอกับไล่สดไผไวกว่าอ่ะมา ค่ะหลักฐานอย่างดีค่ะ หลักฐานอย่างดีค่ะอ่า ค่ะ หนูไม่ให้ใครมาทำร้ายร่างกายหนูแล้วก็ไม่ให้มายึดโทรศัพท์อะไรทั้งสิ้น หนูต้องเอาตัวรอดค่ะ อ่า อ่าแล้วดูอ่ะยืนถ่ายยืนถ่าย อ่ะยืนถ่าย อ่ามันแจ้งได้เปรียบมัน อ่า
ให้แม่นตีกันนี่ลีเนี่ย นางคนนางคนนี้ไปสู่ลิลลี่เลย ลิลลี่เป็นผู้ชาย มัดเดียวเท่านั้นเนาะพี่น้องดีลีมันสู่ลิลลี่ไม่ได้หรอกถึงเราจะเป็นประเภทสองแต่ว่าเราก็เป็นผู้ชายเด้อันนี้เขาไม่ได้เกี่ยวคนอื่นเด้อคอยบอกให้เฉพาะร้านคอย ถ้าแม่นตีกันมามันนี่ไปสู่ลิลลี่ได้เนาะ เนี่ยการที่น้องม่อนข้ามไปถ้าพวกข้ามไปอาจจะไม่ได้เว้ากันเข้าใจกันว่าแม่นว่าน้องม่อนจะไปรังแกหลานแบบพี่น้อง
ไอ้มนต์มันสิดึงไว้เอาโทรศัพท์ไปไว้อยู่ห้อง เชื่อผมนี่ เอาโทรศัพท์ไปไว้อยู่ห้อง ไปเชื่องไว้
อืม
น้องเบิ้งยังไงว่าเขาจะไปรังแกหลานบ้านเมืองนี้คือมีแปะบ้านเมืองมีกฎหมาย ไปเขาก็เอาผู้รักผู้ใหญ่เข้าไปบ่แม่นว่าแม่หมอนกับตาอ้นตาม่วนสิย่างเข้าไปดื้อๆเฮี้ยนเขาเจ้า เราจะไปเฮี้ยนผู้อื่นได้ เขาก็ต้องเอาพยาบาลไป เอาเจ้าหน้าที่ไปเพื่อไปคุยกันเนาะความหมาย
สมองมามึงหันหูอยู่บ่เออ
ปิดโลดปิดเลยครับบ่ว่ามันมีกรับมือคำตอบได้กัน
มึงสิมาเก่งแท้
บอกเราได้
สั่งใส่แล้วนะ มึงเอิ้นกูนี่อีอีเลย
กันเว้าบ่ให้บ่ทาน
บ่ต้องมึงมาตาเล่นใส่แม่กูเลยนะ
เข้าใจกันแล้วก็ดีนั่นก็ดีครอบครัวเพิ่นเอง บ่ต้องมาแฉกันมันบ่ดีผู้เพิ่นสร้างเพิ่นยิ่งแขวใส่ ผู้เขาถ้าถ้าเหยียบถ้าย่ำเขาก็ยิ่งได้ใจ อืมครอบครัวกัดกันเองมันบ่แม่นแนว แต่บอกกันว่านี่ดีแล้วพี่น้อง เข้าใจกันแล้วต่างคนต่างทำมาหากินนี่ดีไปเฮ็ดคลิปของเราไปมั่วๆแม่กับแม่เรา